มาดูนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะโอ้แมปกว้างว่ะ
แม่เน็ตมีปัญหาเปล่า ทำไมพี่เจแบบมาไวกว่ามัน หมายถึงผมที่เห็นเจแล้วเราโป
Eliminate all enemies.
แม่งเอ้ยแมปทางไหนวะเนี่ย เจอกันกลางบ่อน้ำบ่อน้ำเจอกันบ่อน้ำ
แม่งแถบตะยาย
โอ้โหโอ้เดือดครับเดือด โอ้เดือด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 ไปแล้วจะตาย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 ครับ เออโอ้ โหนะครับพี่บัวเรา
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ มาไงอีกอะ มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ
คืนชีพคืนชีพคืนชีพ ตอนนี้เราต้องฝ่าดงป่าไปมาครับไหนเฮ้ยเรียบร้อยกระโดดกระโดดยิงดูปืนกูด้วยสวยเปล่าสัตว์ มามา เห็นแล้วนะครับ เรียบร้อย
Double kill.
มีที่ซุ่มเหรอ
ขี้ซุ่มได้มากลางๆเลยมา มันปรับ ให้เถียมตัวเหมือนวอซีได้ปะวะ ออกออกมาเนี่ยออกมาจากบ้านเนี่ย มึงเล่นสไนเหรอ ชิบหาย ลูกกูจะหมดแล้วแน่ มึงไม่ตายอีกทีวะ ศูนย์หมดชิบหายต้องชาร์จครับผม
ประมาณหก
เฮ้ยใครวะ ใครวะ ใครอะไอ้พวกเนี้ย ไอ้มาร์กเหรอ
ไม่รู้ใครไม่รู้ ไม่ได้ล็อกรหัสหรอก
ไอ้ ไอ้ไบร์ทเหรอ
อะไรมาไม่ได้เล่น
ไอ้ไบร์ทเหรอ
อะไรบอกไม่เสร็จเลย
อ้าว
เฮ้ยเฮียกูแหลกว่ะ
ดีใคร
ไม่รู้ไง
ว่าไอ้เหี้ยไบร์ทแน่เลย
ไม่ใช่
แหมหัวเราะหัวเราะใหญ่หัวเราะใหญ่สัตว์ไม่ใช่นี่หัวเราะใหญ่
ไอ้ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วจะใครกูใส่รหัสไว้มันจะรู้ได้ไง ไอ้เหี้ยกูตอนก่อนที่กูจะก่อนที่ไอ้เนี่ยไอ้ไบร์ทมันบอกอยู่เดี๋ยวเจอดีแน่อะไรเนี่ย นะไอ้สัตว์ เอาเอามีคนเข้ามาอีกอะฝั่งกูอะ
บอกแล้วไม่
มันกูจะหลุด
ไม่ได้ล็อกรหัสเลยดิ
ล็อก อูเข้ามาเยอะแล้วแม็กกิ้งเข้ามาแล้ว มาเลยเพื่อน มาเพื่อนมา เออ โอ้ โอ้โหจะตาย เอ้าเพื่อนกูไปไหนนะ โอ้ โอ้โหแม่งโหดสัตว์ นี่ไงล่ะเหี้ยเอาไงฮะ มึงกับกูอะเจอได้ยาว
กูแหลกว่ะไอ้เหี้ยเป็นไรวะ ใครโหลดอะไร
ๆไม่รู้ดิ โอ้โหแม่งคมจังวะ โอ้คมสัตว์อะ โอ้โหคมสัตว์จริงยอม ไอ้เชี่ยพวกเชี่ยนี่มึงเกิดมึงก็รีบตีแม่งดิ เว้ย บูเลยเพื่อนสวยงาม มันแล้วเว้ยมันแล้วเว้ยเอาเว้ยกู เรดาร์เรดาร์หลุดโอ้ยจะตายเลย ว่ายหัวเฉียวหัว โมเมนเข้ามายัง
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
อืม
ที่มึงแบบมา โย่
เออ
ฮัลโหล
เย็ดแม่เย็ดแม่เอ้ย
กำลังกำลังเข้าอยู่
เจอคนเกาหลีว่ะ
ที่มึงแรปมามันโง่เน่า
อย่ายิงกูอย่ายิงกูยอมแล้ว อ่า เรียบร้อย headshot มึงพลาดแล้วมึงยิงเพื่อนกูอะ เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
รหัสแมนอะไร
มึงถามมันเองถามกูจะรู้เนี่ย เย็ดเพื่อนโหดสัตว์ เอาละฮะตอนนี้ เดือดแล้วครับผม ไป มึงยิงเพื่อนกูอะทำไมกูแล้ว รู้ยังรู้ยังไอ้ตัดไอ้มึงซะแล้ว โอ้ไอ้สัตว์คุย เรียบร้อย เพื่อนซิป โว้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  ครับผมใครเนี่ย แม่งเอ้ย ตายอีกแล้ว เฮียฟุกฟุกป่ะ ไอ้ฟุก ฟุกป่ะวะ มึงเป็นเฮียอะไรกูตายเพราะมึงเนี่ยสัตว์เวยยัดแม่ มึงแม่งกวนตีนเหรอ มึงกวนตีนกูไอ้เหี้ยกูตายเลยเพราะมึงเพราะมึงเลยไอ้จริงๆเพราะมึงคนเดียวเลยไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ย เออ ก็มึงยิงกูอะ มึงถามมันดิถามกูรู้เรื่องมั้ยล่ะ โอ้ยโดนยิงเนี่ยมึงถามกูโดนยิงเลยนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเอ้ย มึงคุยเลยฮะ อ้าวยิงโคตรลาวเลยสไนด์ อุ้ยอุ้ยมึงแม่นไหนสัตว์ฮะได้ได้นะเจอได้นะ กดตายไปดิ ว้ายแดก ว้ายไม่โดน โอ้เยอะเยอะเยอะ เรียบร้อยหนึ่งตัว ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สอง เรียบร้อยตัวที่สอง double kill double kill เออ โอ้ยชิ้นนี้ยิงเหี้ยอะไรตรงเนี้ยอ๋อ เฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนตาย มามึงมาเนี่ย โอ้ย ศัตรูส้นตีน มึงก็ยิงดิเฮ้ย เย็ดแม่หัวร้อนไอสัตว์ไม่ยิงวะไอ้เพื่อนเหี้ย เอาเอาเรียบร้อยเป็นไงล่ะโต ต้องถึงฝีมือกูแน่น่ะ โหเข้ามาเต็มเลยอ้าวแพ้ว ยิงไอ้เพื่อนยิงยิงเพื่อนยิง เออโอ้ยโอ้ยเกือบตาย เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยเปล่า ไปเป็นไงเป็นไงโถไอ้พวกเด็กกะโหลกไอ้สัตว์ แล้วบ้านนู้นบ่นบ่นเหี้ยบ้านโบแมนไอ้สัตว์ เจอได้นะไอ้เหี้ย ยิงยังไงวะยิงไม่ตายไอ้ควาย กูนี่ก็ยิงไม่โดนเลยแหละ โบแมน โบแมนอยู่ปะ โบแมนอยู่ปะ มันอยู่แถวนี้นะครับ นี่ไงเรานี่ไง เออ มึงจะหนีไปไหน โลเดียวโอ้โหเพื่อนแย่งไอสัตว์แย่งหาพ่อมึงว่ะ แย่งกูไอสัตว์ โหล ยิงจังเลยนะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันอยู่นู่นไอ้หนุ่ม นั่นไงว่าแล้วกดแม่งไอ้สัตว์ เชี่ยเอ้ยิงตังเลย ตายไหมตายไหมตายไม่ตายกูจะตาย เลือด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 เร็วๆ โอ้ยโอ้ยมันเกิดอะไรนี้แหละ Line of Sight เนี่ย โอ้ ปืนเหี้ยอะไรวะ แม่งเอ้ยโป้เนี่ยไอสัตว์เว้ย เอาไงฮะเอาไงกูวะฮะฮะ โผล่มาดิเอเอแอซิด <coughs> แม่งโปรสัตว์ โปรหรือไม่โปรไม่หรอกเฮียเปิดเซิร์ฟเพิ่งเปิดโค้ดเบต้าเลยมึงเอามาอย่างไรวะ อ่าไอ้สอง ตายไอ้เหี้ยนี่ก็ตายสัตว์เว้ยหัวร้อนเลยหนีเหี้ย ไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนบุกบุกเนี่ยเพื่อนมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ยอีควายเอ้ยยิงแค่นี้ยิงไม่ตายเอ้า โหดจังวะ เร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเวลาหมดแล้วเร็วทำเวลาทำเวลา โอ้เดี๋ยวช็อตเลย ไปลุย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  ลุย
Ten,
วางระเบิดไปแล้ว
nine, eight, seven,
โอ
six,
้
five, four, three, two,
โอ้ย
one.
ยิงยิงยิงมัน โอ้โห จบเกมนะครับเป็นแพ้นะครับโอ้โห ต้องยิงหาพ่อหน่อยสัตว์นี่ไงปล่อยพลังใส่แม่งเลย โอ้มันมันมันสาด